พี่น้องลูกค้าเอารถเก่ามาเทิร์นรถใหม่ นี่วีโก้ สมาร์ทแคปตัวเก่า นะตัวนี้เป็นตัวสมาร์ทแคปเด้อนะยังบ่เป็นตัวแชมป์ครับแต่ว่าเครื่องตัวเดียวกับตัวแชมป์ นะ ร่องแก้มโอเคเดิมฝากระโปรงมีถอดรถอาจจะมีเคลมสีบ้างเล็กน้อย นะ ยางพอใช้ได้แต่แม็กเป็นริ้วรอยเยอะก็ต้องทำสีใหม่ นะ โอ้เฮ็ดอาชีพค้าขายวะนี่ ขายยังหรือ
ผมเห็นเราขนของเมื่อบ้านหรือเปล่า
อีใหญ่บ้านบ่
เออ
เป็นตัวตีคือท็อปสุดของรุ่นครับ โอ้มีเครื่องเสียงพร้อม
โอ้ บ่แม่นรถพี่เสียมบ่นี่
<laughs> แล้วว่าข้างไฟแนนซ์อยู่150,000
อ่า
ข้างไฟแนนซ์อยู่150,000 FC โตโยต้าของแท้นะถามว่าเราจะเอาคันไหนเราจะเอารีโวเด้
อ๋อ
เราก็ยังจะเอารีโวเขา
เอาตัวไม้คืน
โอเคงามอยู่ครับพี่น้องซื้อได้อยู่เทิร์นได้อยู่ข้างไฟแนนซ์อยู่150,000ก็เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าจะได้จากบาทแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกรถคันใหม่เนาะ นะคันนี้เดี๋ยวไอ้เสียมจะมาจัดโปรผ่อนเดือนละ 3,000
โอ้โห
โอเคบ่
โอเค
<laughs> มากบ่
มาครับ
เอามาก็กดแช่ไป
2,000ได้บ่ไอ้
เอ้ยก็เกินไป
ได้ๆก็จัดแล้วเนาะ
มา อยู่ตรงไหนวะลูกค้าดิ เดี๋ยวจัดโปรผ่อนเดือนละ 3,000 เลย เซลล์สาวสวยอีกแล้วต้องออกกล้องอีกแล้วเซลล์สาวสวย
เออ เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซื้อได้บ่ได้ก็สั่งเอาแจกเสื้อก่อน
ขอบคุณครับ
<laughs> ได้บ่ซื้อได้บ่รถ
ยังประเมินราคา
อ๋อประเมินราคาอยู่
ครับ
ว่าคันเก่าจะได้อีกบาท
ครับ
นะแล้วเบิ้งคันใหม่ยังนี่
จะสนใจ
เอาเปิดเบิ้งเลยเปิดเบิ้งเลย
ดูให้เต็มที่ก่อน
อยู่ไสนี่สระแก้วบ้านเฮานี่บ่
บอครับอยู่ชัยภูมิครับ
โอ้ชัยภูมิโอ้บ้านเดียวไอ้เสียมเลยเนี่ยไอ้เสียมคนชัยภูมิเลยเนี่ย
ชัยภูมิ แล้วคนที่ยังขึ้นหลังรถไป
กลับมาจากเฮ็ดงานครับ
อ๋อสิขนของเมื่อบ้าน
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ไอ้เสียมคนชัยภูมิอยู่บ้านเข้า
อ๋อผมอยู่อำเภอหนองบัวแดง
นะ อ๋อบ้านข่าวนี่
หนองบัวแดง อันที่มีหนองบัวแดงนี่ที่มี
น้องบัวแดงเกษตรสมบูรณ์บ่
บัวขึ้นหลายๆนั่นบ่
ใช่ครับ
เออ
ที่มีบัวขึ้นหลายๆบ่
ใช่ใช่ใช่
อืม อันนี้มาแต่ทางไหน
กินข้าวกินปลายังนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
ยังไม่กินข้าวแจ้งเซลล์เลยเดี๋ยวเซลล์เลี้ยงข้าวไม่ใช่ตังค์ไอ้เสียมหรอกตังค์บริษัทกินเต็มที่ โอเคบ่
กินจนท้องปริท้องแปะพอกลับบ้านไปกินข้าวย่ำแรงอีกก็ได้
<laughs> ที่ไปเฮ็ดงานไหน
กลับจากไอ้จันทร์แล้วก็จะไป เฮ็ดไฮ่ซอยปอนครับก็
อ๋อช่วงนี้
จะลงไต่ต่อ
อ๋อ
ฝนมาแล้วก็ว่านเข่าบ่เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้เข่าให้อ้อย
เฮ็ดทั้งสองทั้งสามเลยครับ
โอ้เอาสุดยางเลย
เออ
ครับ
เอาสุดยางเลย
เอามาสุกแนวเลยเนาะแม่เนาะ
ทั้งเข่าทั้งมันทั้งอ้อยเลยครับ
ไอเสียก็จะกำลังจะว่านเขากันเพิ่งจะไถหน้าเมื่อวานเนี่ย
อืม
นะเอาบ่รบกวนแล้วเดี๋ยวเบิ่งรถให้ถูกใจกันนะ
อ่า เดี๋ยวเบิ่งรถให้ถูกใจกัน
ขันมากก็ไปลองเช็คเครดิตเบิ่งเด้อบ่ได้เสียตังค่าเช็คเครดิตดอกนะเอาแค่บัตรประชาชนมาก็เช็ค นี่เซลล์สาวสวยดูแลลูกค้า
อืม
<laughs> เว้าแน่เว้าแน่
สั่งข้าวสั่งปลาให้ลูกค้ากินด้วยลูก
เว้าแน่บอกใครสนใจรถหรืออะไรติดต่อน้ององน้องเอ็นได้
ว่าวเนี่ย ได้ติดต่อหนูได้เลย
อ่า
ถ้าหาเพจไอ้เสม
อืม
บอกอยากคุยกับน้องเอ็นอย่างเงี้ย
อ่า
โทรมามีอยากคุยกับไอ้เสมไอ้เสมเสมเสมจังเสีย
เออ
โอ้ยมันบ่ได้เด้
เออ
บอกว่าอยากคุยกับน้องเอ็น
อ่า
อยากจะออกรถกับน้องเอ็นติดต่อได้ <laughs> โอเคไม่รบกวนแล้วนะเบิ้งรถตามสบายคุยกับเซลล์เด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะลูกค้าเราตื่นเต้นเว้ย <laughs>
อืม บ่เคยเห็นเสื้อสีมเนาะ
นะพ่อไอ้เสมแล้วก็พ่อเซลงามอีกแล้วก็เลยตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยเฮ็ดหยังบ่ถูกเลย
นะ แต่ตอนบอสเห็นกล้องนี่ไอ้เสมไอ้เสม <laughs> รถตัวนี้เริ่มบางหูบางตาแล้วครับพี่น้องขายดีด้วยนี่
ครับ เจ้าบ่มีตังค์ซื้อรถบ่ครับ
ตัวนี้จ่ายเงินดอกบังอยู่ <laughs> ร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะครับตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นแถมมอเตอร์ไซค์อยู่รถของใหม่ก็พอมีอยู่พวกฮอนด้าจุงฮอนด้าแจ๊สเดี๋ยววันนี้จะรีวิวหลายคันอยู่เนาะ นะโอเคครับเขามาหาไอเสมได้อยู่ที่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วดีที่สุดสระแก้วนะครับนะบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรผู้ใดผ่อนเงินส่วนนี้ก็เอามาขายได้นะผู้ใดผ่อนบ่ไหวก็เอามาขายได้หรือว่าผู้ใดต้องการเปลี่ยนรถเอามาทุ่งมาเทิร์นได้ครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรไอเสมรถซิ่งจัดให้เมื่อนี้ไปแล้วครับผมซิวดัดสวัสดีครับ